แนะนำร้านนี้เลยนะครับ PC Shop เงินเข้าไป 99 บาทแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาสุ่มรหัส All Star แบบได้ 100% กัน กดซื้อเลยนะครับ สั่งซื้อสินค้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยราคา 99 บาทที่ได้มาก็จะมีประมาณนี้ครับ มีเช่นเงาหญิง 1 ตัวนะ ก็มีเพชร มีสาระที่สุ่มอีกมากมายเลยนะครับ ทางร้านนะครับได้จดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกท่านนะครับจะมีบริการรับฟาร์มแบบ Blox Fruits นะครับ All Star Tower Defense นะครับ แล้วก็บริการกด game pass ด้วยนะครับ ไซต์จะอยู่ในใต้คลิปเลยนะครับ ฝากไปอุดหนุนกันหน่อยนะครับผมขอแนะนำร้านเติม Robux ราคาถูกเลยนะครับซีมาช็อปนะครับ ก็วิธีการซื้อนะครับที่กดมาที่เติมเงินนะครับ ก็จ่ายด้วยซองอั่งเปานะครับ แล้วก็ไปที่บริการนะครับ กดมาที่ตรงนี้นะครับ เติมเงินเกมออนไลน์นะครับพอกดมานะครับ จะเจอเกมที่คุณได้เลือกใช้มากมายเลยนะก็จะเป็น Free Fire ROV นะครับ Genshin Impact นะครับ และเกม Roblox นะครับ วิธีการเติม Robux นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เว็บ Roblox ตรงนี้นะครับ ผมเลื่อนลงมานะครับ ข้างบนนะครับจะเป็น ID และ Password นะครับ สมมุติว่ารหัสของผมชื่อ lo 12322นะครับ ก็ใส่ Password ไปข้างล่างนะครับ Password ผมก็จะเป็น 1346789นะครับ แล้วก็เลือกราคาได้เลยนะครับ นี่ราคาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่เกม Roblox นะครับแบบที่มีชื่อว่า Anime Champion Simulator นะครับ ตอนนี้นะครับอัปเดต 2 แล้วนะครับ จริงๆเนี่ยผมก็ค่อนข้างติดเกมนี้นะ แต่หลังๆมาเนี่ยผมแทบไม่ได้เล่นเกม Roblox เลยนะ เพราะว่าติดโปรเจกต์ที่มหาลัยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อัปเดตแล้วนะครับ ก็เลยกลับมาเล่นนะแล้วก็เป็นวันหยุดพอดีนะ ก็เลยมีเวลาว่างสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแจกโค้ดก่อนเลยนะครับ ภารกิจใหม่นี้ก็ไม่ยากนะ เดี๋ยวผมพาไปดูทางลับก่อนแล้วกันนะว่าเราจะมาตรงนี้เนี่ยยังไงนะครับเดี๋ยวผมฆ่าตัวน้ำแข็งตัวนี้ก่อนจำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไรไม่รู้ชินยะ ชื่อในการ์ตูนมันชื่ออะไรไม่รู้ลืมละ โอเคครับ พอคุณเข้ามาที่ Spirit Town นะครับ เหมือนเดิมนะครับให้เราทำภารกิจนะภารกิจจะอยู่ไหนอยู่ตรงนี้นะครับ มันชื่ออะไรนะฮูลาฮาระหรือเปล่า น่าจะประมาณนี้เดินมานะครับ แล้วก็มาทางขวานะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องเปิดนะ เปิดเสร็จปุ๊บจะมีฮูลาอาฮะ ยืนอยู่นะครับ เอ้ามันยืนอยู่ตรงนี้มันไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ววะมันยืนอยู่ตรงนี้อะนะแล้วก็เดินมาทางขวาตรงนี้นะครับ นี่นะครับทำภารกิจอะไรให้เสร็จนะครับเดินมาทางนี้นะครับ แล้วก็เดินตามผมมาได้เลยนะนี่ครับมาซ้ายนี้ครับ แล้วก็ตามทางไปได้เลยนะครับนี่ครับทางขวานี้นะจะสามารถเดินเข้าไปได้นะครับทำภารกิจรอบแรกอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เอาเฮ้ยนี่เข้ามาครับจะเจอแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะเจอทาเคชิตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับรับภารกิจนะมันก็จะให้เราตีตัวนี้นะครับ100ตัวนะครับภารกิจนี่ครับให้ตี100ตัว นะครับเยอะมากนะฮะ เยอะมากครับผมก็เดี๋ยวมาแจกโค้ดกันนะครับโค้ดในอัปเดตนี้นะครับมี2โค้ดนะครับเนื่องจากว่าเกมเนี่ยมันอัปเดตแบบว่า delay นะหรือว่าอัปเดตล่าช้านะครับก็เลยให้โค้ดเรามา2โค้ดนะครับอัปเดตแรกนะครับจะเป็น อัปเดต delay นะเป็นโค้ดอัปเดต delay นะวิธีการใส่ก็กดมาที่ร้านค้านะครับแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ นี่นะปุ๊บ เรียบร้อยครับได้ขวด buff มานะครับได้ขวด buff มาแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นอัปเดต2นะครับ กดร้านค้าเลื่อนลงมาเหมือนเดิมครับ ปุ๊บ นี่ครับได้เพชรมา 3,000 โอเคใครที่ยังไม่ได้อะไรก็โอ้ลองกันดูนะเดี๋ยวผมดูซิผมซื้ออะไรได้มานะครับ 12,000 12,000 12,000 ผมอยากได้เปิดเร็วอ่ะ 12,000นี่รู้สึกจะซื้ออะไรไม่ได้เลยนะ ซื้ออะไรไม่ได้เลยครับซื้ออะไรไม่ได้เลยกระเป๋ายังซื้อไม่ได้เลยได้แต่พวก ปั๊บก็ไม่ได้ ซื้อ premium medal ได้ครับซื้ออะไรพวกนี้ได้ ประมาณนี้นะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีให้สุ่ม นะตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัวอะไรเลย นะครับแล้วก็อัปเดตมีอะไรบ้างนี่นะครับ ก็มีแล้วก็เราสามารถจัดตัวได้แล้วนะครับจัดทีมได้ครับนี่ครับเราสามารถกดทีมนะครับ save ทีมได้นะครับก็คือใส่ทีมไปแล้ว save นะครับก็จะเป็นอัตโนมัติเลยถ้าคุณอยากใส่ทีม lucky ทีม drop อะไรก็กด save ได้เลยนะครับดีมากระบบนี้ นะจริงๆก็ควรมีตั้งนานแล้ว นี่นะครับจะเป็น raid อิจิโกะนะครับ Spirit Town นะครับอ้าวมีโหมด Impossible นะครับใช่ไหมมีโหมดเพิ่มขึ้นมานะเป็นโหมด Impossible เดี๋ยวผมจะเล่นในโหมด Easy นะครับไป let's go นี่นะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนแล้วกัน เอา เซิร์ฟ shutdown นะครับมีการ re เซิร์ฟเล็กน้อยนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาโค้ดกันไปก่อนแล้วกันนะก็สวัสดีไปครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคครับก็เมื่อกี้เซิร์ฟมัน shutdown นะครับก่อนจะไปนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำ quest ศิลานะครับหรือว่า quest หินในคลิปนี้เลยนะคลิปเดียวนะถ้าไปทำคลิปแยกนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับจุดรับ quest นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลย นี่นะครับมันจะให้เราหาหินทั้ง3หินนะครับ เป็นศิลา นะครับหินแรกนะครับให้เรา ถือไอพ่นไปง่ายเดียวมาทางนี้ครับ มาทางนี้ครับผมตามผมมา ตามผมมา นี่ครับจะเจออันแรกนะครับ อันแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับให้เรากด E แล้วก็ confirm ได้เลย นะครับจุดต่อไปนะครับ อันนี้วิ่งไปก็ได้นะครับมันไม่ไกลนะให้เราไปที่ทางลับนะครับที่ผมพาไปตอนต้นคลิปอะ นี่นะครับทางลับอยู่นี่แล้วก็นี่นะครับเดินมาทางนี้แล้วเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็เลี้ยวขวานี่ครับกดคุยได้เลย นะครับต่อไปนะครับจุดสุดท้ายนะครับให้เรา ไปที่นี่นะครับ นี่นะครับเดินมานะครับเลี้ยวขวานะครับนี่ครับเดินมาเห็นเลยครับเห็นไหมทางขวาจะเห็นว่ามีศิลาอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมกดเลย อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วอ่ะกด complete สิได้อะไร ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรมาวะ ได้ Spirit Summon Cosmic มาอันหนึ่ง นะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสุ่มเลยดีไหมอ่ะเดี๋ยวไปสุ่มให้ดูเลย เดี๋ยวไปสุ่ม Cosmic ให้ดูเลยละกันไหนๆก็ได้มาอันหนึ่งนะครับไป let's go let's go อ่ะ ไป โอ้โหเรียบร้อย Cosmic มาแล้ว Cosmic มาแล้ว โอกาสได้ 50% โอกาสได้มันสูงมาก เกมผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะนี่ก็ได้มาแล้ว นะเป็นตัว Cosmic นะทุกคนสุ่มได้อะไรกันก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ไว้ครับผมเย้